สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะชุดคลุมท้องใส่ทำงานใส่สวยค่ะนะคะ รุ่นนี้จะมีอยู่ 2 สีด้วยกันนะคะ ตัวเสื้อด้านบนจะเป็นลายสก๊อตสีฟ้าปริ้นลายดอกเดซี่นะคะ ส่วนตัวกระโปรงมีสีเข้มแล้วก็สีอ่อนให้คุณแม่ได้เลือกค่ะ รุ่นนี้จะเป็นงานป้ายของที่ร้านนะคะ คลุมท้องได้ตั้งแต่ท้องอ่อนๆจนถึงคลอดนะคะ ด้านหลังก็จะมีสายผูกหลังแบบนี้ให้ใส่ผอมๆได้เลยค่ะคุณแม่รุ่นนี้ เนื้อผ้าใส่สบายมากเลยอะนะคะ ถ้าไม่ยับมากไม่ต้องรีดนะ ตัวนี้จะมีซิปเปิดให้นมแนวตั้งนะคะ คุณแม่ค่ะด้านในมันจะมีซิปแบบนี้เนาะเวลาคุณแม่ให้นมก็แบบสะดวกสะดวกแบบนี้เลยนี่ปั๊มผู้พร้อมกันได้นะคะ ไม่รั้งค่ะคุณแม่เวลาให้นมไม่รั้งนะ เพราะว่าเสื้อ crop ตัวสั้นเนาะไม่ใช่ตัวยาวนะคะ ตัวนี้แม่แอนจะมีการปรับ pattern นิดหนึ่งนะคะ ช่วงด้านหน้าทำให้แบบมันดูกระชับ แล้วก็ใส่แล้วดูผอมมากยิ่งขึ้นค่ะ รุ่นก่อนก็ว่าสวยแล้วนะ รอบนี้มาสวยยิ่งกว่าค่ะเดี๋ยวแปะขนาดกับราคาไว้ที่คอมเมนต์นะ ใครสนใจสีไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ